รู้หรือไม่ว่า แมวเหมียวแต่กับคนเท่านั้นไม่เคยเหมียวกับแมวด้วยกันเลย เพราะเสียงเหมียวคือภาษาที่แมวคิดค้นขึ้นมาเพื่อสื่อสารกับคนโดยเฉพาะ ตอนที่แมวยังเป็นลูกแมว พวกมันเหมียวเรียกแม่แมว แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่ แมวจะหยุดเหมียวกับแมวตัวอื่น และเปลี่ยนมาใช้ภาษากายแทน แมวค้นพบว่าคนตอบสนองต่อเสียงเหมียวได้ดี จึงพัฒนาเสียงเหมียวต่างๆ ไว้ถึงร้อยแบบ เพื่อสื่อความหมายที่แตกต่างกัน เสียงเหมียวสั้นๆ หมายถึงทักทาย เสียงเหมียวยาวๆ คือการเรียกร้องความสนใจ ส่วนเสียงเหมียวติดๆ หมายถึงโกรธหรือหงุดหงิด แมวยังปรับความถี่เสียงให้เข้ากับเจ้าของแต่ละคน เหมือนการเรียนรู้สำเนียงของคนที่อยู่ด้วย น่าทึ่งใช่ไหม ที่แมวพัฒนาภาษาพิเศษมาเพื่อสื่อสารกับเราโดยเฉพาะ